มนุษย์ไม่ชอบถูกหลอก ไม่ชอบโดนมองเป็นหน้าโง่ต้มง่าย ถ้าไว้ใจเลือกที่จะเชื่อใคร แล้วพบว่าเขาลวงตนให้หลงเชื่อ ทำดีด้วยเพราะกะให้ตายใจหวังผลประโยชน์ ยิ่งคับแค้นแน่นอก ชังน้ำหน้าคนลวงโลกไม่มีอะไรเกิน ถ้าจับได้ไล่ทันจะอยากด่าด้วยคำที่หยาบที่สุด อยากเชือดเฉือนจิตวิญญาณให้ไม่เหลือชิ้นดี ยิ่งบางคนอยู่ในวงการประเภทเสียเหลี่ยมไม่ได้ ใครแหยมต้องถูกเก็บ อยู่ร่วมโลกกับคนลวงโลกไม่ได้ทีเดียว แต่ขณะเดียวกันมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ชอบความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับตนเอง ถ้าเป็นความจริงดีๆจะพูดได้หมดเปลือก แต่ถ้าเป็นความจริงที่เสียหาย ความจริงที่ทำให้เสียผลประโยชน์ ความจริงที่เป็นรองใคร ความจริงที่ทำให้เสียเปรียบเขา หรือความจริงที่จะทำให้ไม่ได้อย่างที่ต้องการ ก็จะเริ่มคิดหาทางต่างๆนานา นับแต่ปกปิดหรือบิดเบือนนิดหน่อย หรือกระทั่งโกหกคำโตซึ่งซึ่งหน้าไปเลย ยิ่งถ้าถึงระดับที่ยอมให้ใครลบเหลี่ยมตนไม่ได้ ก็มักต้องดำรงชีพด้วยการลบเหลี่ยมชาวบ้านไปทั่ว คนส่วนใหญ่อยู่บนเส้นทางกรรมแบบไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป ทำแล้วจะต้องเผชิญคนแบบไหน บางทีเกลียดระแวง ชิงชังคนแบบใด ก็กลับกระทำตนเป็นคนแบบนั้นเสียเองหน้าตาเฉย ในทางพุทธท่านจึงเน้นเรื่องการมีสติ ระลึกให้ได้ว่าทำกรรมแบบใด ก็ได้ชื่อว่าอยู่บนเส้นทางแบบนั้น ต้องเผชิญกับผู้คนในวงจรกรรมและวิบากแบบนั้นๆ เมื่อมีสติระลึกได้บ่อยๆ ก็จะกลายเป็นบุคคลประเภทที่หาได้ยาก คือเตือนตนเองได้ เอาตัวเองออกมาจากเส้นทางนักลวงโลกได้ รู้ความลับทางใจของตนเองได้ว่า จิตกำลังอยากออกอาการบิดเบือนขึ้นมาเมื่อใด ต้องใช้กำลังใจประมาณไหนจึงดัดคืนให้ตรง เมื่อฝึกใช้กำลังใจดัดอาการบิดเบี้ยวของจิตให้ตรงได้บ่อยๆ ในที่สุดก็จะรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่จะซื่อ เรื่องจริงอย่างไร ใจเล็งพูดอย่างนั้น หรือถ้าเรื่องจริงไหนไม่ควรพูด ก็เลือกที่จะเงียบ มีสติรู้อยู่ว่า บางความเงียบคือภาษาของคนตรง หรือถ้าถูกบังคับให้พูด ก็ฉลาดเลือกใช้ภาษาคนเท่าที่จะใช้ได้ หรือเข้มแข็งพอจะบอกว่าขอไม่พูดไปเลย น่าตั้งข้อสังเกตด้วยว่า คนที่สบายใจไม่ต้องพูดบิดเบือนนั้น มักอยู่ในกรอบของศีลข้ออื่นๆเบ็ดเสร็จอยู่แล้ว ดังที่พุทธเราย้ำให้พิจารณาว่า ผู้มีศีลได้ชื่อว่ามีความไม่เดือดเนื้อร้อนใจเป็นธรรมดา จากบทความของคุณดังตฤณ